ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับเกม Anime Defender กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า Unstable Esper นั่นเองอาจจะพูดอะไรไม่ออกนะ พูดผิดพูดถูกนะครับ Unstable Esper นั่นเองนะหรือว่า Mob Psycho 100 ของเรานั่นเองนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ผมอวยมากที่สุดแล้วนะ แล้วผมก็เพิ่งจะ EVO มาเลย ซึ่ง stat มันแบบกากกวกมากๆนะ คือถามว่าทำไมผมถึงชอบตัวละครตัวนี้เนาะทั้งที่มันเป็นตัวที่กากที่สุดใน Mythic เนาะก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเกมเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรดึงดูดผมให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะสะสมตัวละครเลย ซึ่งตอนที่ผมเล่นเกม Tower Defense อะไรเงี้ยความสนุกของผมนะครับมันไม่ได้อยู่ที่gameplay เนาะไม่ได้อยู่ที่ความอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเล่นมากที่สุดเลย คือผมอยากจะเล่นเกมเกี่ยวกับอนิเมะที่เราสามารถควบคุมมันได้ เก็บสะสมมันได้ และณปัจจุบันเนี่ย Anime Defender เนี่ยเป็น map ที่ไม่ได้ตอบโจทย์ผมมากที่สุดเลยนะ ผมเลยบอกว่าผมจะเลิกเล่นแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดีว่าตอน live stream อะครับ มีน้องๆ หลายๆคนบอก เฮ้ย ลองเล่นดูก่อนพี่มันสนุกนะหรืออะไรเงี้ย ผมก็บอกโอเคได้ได้ได้ ผมก็เลยพยายามที่จะหาเป้าหมายหรือ target ให้ตัวเองนะครับ กับการที่เอ้ยลองเล่นเกมนี้ดูสักพักละกัน แล้วก็น้องเขาบอกเอ้ยอยากให้เปิดกิลด์ด้วยอะไรเงี้ยสำหรับ member นะครับเนี่ยก็สัญญาไว้แล้วอะไรเงี้ยผมก็โอเคโอเคเล่นก็ได้ครับ อย่างเงี้ยมันจะได้ มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่สมัครสมาชิก แล้วก็ สนับสนุนผมมาตลอดด้วย โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เป้าหมายของผมเนี่ยผมก็เลยบอกว่าผมจะขอให้ได้ม็อบก่อนนะ ผมจะสุ่มให้ได้ม็อบก่อน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบอกเลยนะ ว่าจากที่เล่นมาตลอดจนถึงเวลล่าสุดเนี่ย การที่จ่ายค่าเพชรหรือค่าสุ่มอะไรไปอ่ะได้หมดทุกตัวเลยครับ ได้ Ant King ได้ Donut Warrior ได้ Thunder Shinobi ได้เอวิสาได้มาหมดเลยกับการที่สุ่มประมาณแบบ 4-5 ครั้งทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่า ม็อบเนี่ยผมกลับต้องการันตีแบบ 100%เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆ มีน้องคนหนึ่งเนาะผู้สนับสนุนของผมเนาะเขาอ่ะให้เพชรผมมาบอกเออผมแบบเออพี่เอาเพชรไปสุ่มเปิดเถอะถ้าอยากได้ม็อบอะไรเงี้ยผมก็บอกโอ้ผมอยากได้มากๆเลยขอบคุณมากๆนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เออมาทำคลิปสักหน่อยละกันเพราะว่าเกรงใจเนาะยังไงน้องเขาก็ให้เพชรมาแล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ทำการเก็บ ดาวอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ EVO มันนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงชอบมันนะวันนี้ผมจะมารีวิวข้อเสียของมันแบบมากๆเลยแล้วกันว่าทำไมมันถึงเป็นตัวกากที่แบบกากสุดๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มก่อนเลยเนาะโอเคก็ ลองลงกันไปก่อนเลยนะสำหรับด่าน chapter 3 นั่นเองนะต้องบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Anime Defender ก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ enjoy กับเกมจริงๆผมยังรอ Tower Defense ใหม่ๆอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะพัฒนากันต่อหรืออะไรยังไงบ้างนะ เนี่ยครับ คือข้อเสียของม็อบเนี่ย3 wave มันถึงจะวางตัวได้เนาะ คือกลับกลายเป็นตัวอื่น mythic ที่ตีแรงกว่าด้วยนะ แล้วตีกว้างกว่าด้วยอะไรเงี้ย สามารถวางได้เลย อย่างเช่น Ant King เนี่ยผมสามารถวางได้แหละ แต่ม็อบเนี่ย แล้วคือที่ผมหงุดหงิดAD มากๆเนี่ย เพราะว่าคือตัวแม่งตีเบาอยู่แล้วเว้ย แต่แม่งแบบแม่งไม่ ให้มันวางถูกหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือให้มันมีข้อดีนิดนึงอะครับ แต่กลายเป็นว่าม็อบเนี่ย คือออกแบบมาได้ห่วยแตกแบบ character design ของการเล่นอะไรเงี้ย แม่งห่วยแตกที่สุด ในทั้งหมดเลยอะมันไม่ได้แค่แบบตีเบาด้วยครับ แล้วมันก็ไม่ได้แบบ ข้อเสียมันเยอะอะกับการที่แบบผู้เล่นใหม่จะเล่นได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันอะตีกว้างตอนแรกก็จริง แต่ว่ามันตีแค่โซนแบบ AOE นิดเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบ Full AOE เหมือนพวก อิจิโกะอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ได้ตีไกลขนาดนั้น คือมันไกลก็จริงอะครับ28 เนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะ เทียบกับว่าวงแม่งอย่างกว้างเลย แต่แม่งก็ตีเท่านี้อยู่ดี แถม ค่าวางอะ1,800คือมันแพงกว่า mythic ตัวอื่นแทบจะหมดเลยอะผมก็แบบณปัจจุบันนะ patch ที่มันมาพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ราคาการอัปเกรดของมันอะคืออัพไปไกลมากแล้ว มันก็ยังตีโคตรเบาครับ ซึ่งไม่ว่าตัวมันจะเบียวขนาดไหนหรืออะไรกันเนี้ย ผมก็ไม่นึกว่ามันจะห่วยแตกได้ถึงขนาดนี้เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ยังไงผมก็จะเล่นน้องนะ ถ้าสุดท้ายคือผมต้องเล่นเกมนี้ต่อ เพราะว่า ผมชอบนะครับ คือยังไงไม่งั้นคือผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วสำหรับ Anime Defender มันไม่มีอะไรน่าเล่นเลย แล้วก็ไม่มีตัวอะไรน่าเก็บสะสมจริงๆนะ จนถึงขั้นตัวอย่าง patch ใหม่คาตาคุริอะไรเงี้ยทำให้หลายๆคนเลิกเล่นกันไปเลย ผมก็เลยรู้สึกว่ายังไงผมจะเลิกเล่นอยู่แล้ว ในเมื่อผมสำเร็จตรงนี้เนาะก็ผมมาเพิ่งทำม็อบเสร็จประมาณเมื่อวานตอนกลางคืนเลย แล้วผมก็ EVO เลยครับ EVO แล้วผมก็จะได้เจ้าม็อบมาเล่นแล้วนะ ซึ่งข้อเสียของมันคือมันราคาอัพอะแพงๆพอกับตัวอื่นเลยครับ แล้ว damage มันอะโอ้เบากับฟรีเลนที่มันยังไม่ EVO อีก อย่างเช่นผมวางมดเนี่ยมดผมเวล23เนาะ วางไปแล้วเนี่ย คือมดแทบจะ damage เท่าแล้วครับ ยังอัพไม่ถึงขั้น5 3 4 5เนี่ยน่าจะเท่าแล้วทั้งที่น้องเขา EVO แล้วนะ แล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันไม่น่าเก็บสะสมมากๆด้วยทุกๆ mythic ทุกตัวเลยอันนี้พูดถึง mythic ทุกตัวเลยเพราะว่า เกมนี้แม่งไม่มีเอฟเฟกต์อะไรให้ตัวละครเลยเว้ยอย่างน้อยที่ผมเคยเล่นมาอย่างเช่น Anime Adventure ไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบนะเข้าใจไหมแต่ว่ามันคือสิ่งที่ผมเคยเล่นมาผมก็พูดให้ฟัง ว่า Anime Adventure ตัวละครที่มันไม่มี cosmetic หรืออะไรพวกเนี้ยมันยังมีเอฟเฟกต์ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมายืนข้างๆเราอ่ะมันคือตัวละครตัวนี้จากเรื่องนี้มีเอฟเฟกต์แบบนี้นะแม้แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันไม่มีเอฟเฟกต์ของพลังจิตหรือแบบพลังที่มันเป็นของม็อบที่เขาใช้ประจำอะเนาะอย่างน้อยคือมันน่าจะมีออร่าออกมาอะไรเงี้ย แต่มันไม่มีเลยครับ แล้วก็กลายเป็นว่า patch ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาเรื่องของ raid เนาะ เขาปรับเปลี่ยนชุดที่มันเป็นชุดของม็อบที่มัน EVO แล้วอะที่เป็นชุดสีขาวอะครับของม็อบอะเขาปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นชุดสูทที่แบบไม่รู้ใครเลยครับผมนึกว่าทนายที่ไหนเนี่ย นะก็เลยรู้สึกว่าเกมมันยิ่งปรับมันก็ยิ่งไม่น่าสะสมเหมือนเดิมแล้วก็ขนาดแบบผมพยายามที่จะหาเป้าหมายในการอวยตัวละครอะไรแล้วเนี่ยก็ได้แค่นี้ครับสุดท้ายแล้วอาจจะต้องเลิกไปเนาะสำหรับ Anime Defender อาจจะไม่ได้เล่นต่อแล้วจริงๆนะครับอย่างที่บอกเลยแต่ยังไงก็มันก็คือตัวอวยที่สุดสำหรับผมอะผมก็เลยขอทำคลิปน้องลงในช่องนิดนึงเนาะ ส่วนใครๆอยากจะอวยแอนคิงนู่นนี่นั่นก็ตามสบายเลยแต่ผมชอบม็อบที่สุดซึ่งมันเป็นตัวละครที่กากที่สุดด้วยถามว่ามันกากได้ยังไงคือมันวางแพง2คือมันตีเบา3คือมันตีช้า4คือมันตีแบบ แคบคือเห็นไหมทุกคนมันจะตีเป็นเส้นตรงครับซึ่งไอการเล่น Tower Defense เนี่ยทุกคนจะรู้ว่าการตีแบบเป็นเส้นลายแบบเนี้ยมันคือข้อเสียแบบสุดๆเลยเว้ย คือข้อดีที่สุดในการเล่น Tower Defense คือมันคือ Full AOE เนาะไม่ก็ Circle AOE Full AOE คืออะไรคือแบบตีทั้งหมดในวงนี้เลยไม่ว่าคุณจะกว้างแค่ไหนอะไรยังไงคือสมมติเนี่ยม็อบมันตีทั้งหมดในวงเนี่ยมันคือจะโกงแบบโคตรโกงเลยเว้ยแต่ว่า มันตีเป็นเส้นนะครับแต่ว่าระยะมันไกลเฉยๆ แล้วก็ อย่างเช่นตัวละครแบบว่าCircle AOE Circle AOE ก็เป็นแบบนี้นะเป็นวงๆอย่างเงี้ยแต่ว่าม็อบตอนวางตอนแรกเนี่ย Circle AOE ของน้องจะเล็กมากๆนะครับผมซึ่งค่าวางก็แพงมันเลยทำให้ตัวน้องเนี่ยกากที่สุดแล้วในบรรดาทุก Mythic ทุกตัวแต่ข้อดีของน้องมีไหมมีแต่กว่ามันจะใช้งานได้ก็คือเนี่ยอัปเกรด8อะครับคืออัปเกรด8ขึ้นไปอ่ะพลังจิตของน้องเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้เนี่ยคือพลังจิตของน้องเขาจะตีถึง4ฮิตเลยผมไม่รู้ว่าตัวอื่นตีเยอะกว่าไหมแต่น้องอ่ะตีฮิตเยอะมากๆสำหรับการเคลียร์เกาะเนาะแต่ว่ากว่าจะเคลียร์ได้ก็คือจะจบเกมแล้วผมเลยบอกว่าการที่จะเอาน้องไปเล่นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอ่ะ damage มันไม่คุ้มครับมันไม่คุ้มกับข้อดีที่น้องมีก็คือแค่แบบเคลียร์เกาะดีแล้วก็ ตีกว้างแบบตัวอื่นก็ตีกว้างอ่ะเอาง่ายๆตัวอื่นมันก็ตีกว้างมันเลยแบบไม่ได้มากบข้อเสียอะไรของแบบตัวม็อบได้เลยอะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ โห balance เกมของ Mythic เนี่ยมันก็ทำได้ห่วยระดับหนึ่งนะ คือมันทำให้ตัวกากคือแบบกากแบบ กากเลยอ่ะแบบงงมากมันทำให้มันกากได้ขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะตัวที่เก่งอ่ะแม่งก็เก่งแบบเก่งเลยอ่ะเก่งแบบ เก่งแบบโคตรเก่งอ่ะ ผมเลยแบบอย่างเช่นเนี่ยฟรีเลนแม่งไม่ต้องอีโวก็ได้ถ้าไม่อีโวแม่งเก่งมากไหมโอ้โหโคตรเก่งทุกคนคือการไม่อีโวได้ไหมก็ไม่อีโวก็เล่นผ่านแหละแค่แบบไปลง raid ไม่ผ่านผมบอกแล้วว่าคือแบบ Mythic แม่งผ่านทุกตัวแต่แบบ ตัวน้องอ่ะเอาไปเล่นอ่ะก็ผ่านแต่ว่าคือความยากของการเล่นหรือการวางตัวอะไรเงี้ยมันแบบมันก็แค่แบบต้องวาง wave ที่3ทั้งที่คนอื่นทุกตัว Mythic อ่ะแม่งวาง wave แรกกันไอ wave ที่2กันได้หมดเลยคือสมมุติว่าอ่ะผมจะเอาไปเทียบกันเลยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอบนะไหนๆก็รีวิวแล้วขอรีวิวให้สุดๆไปเลยนะครับ เนี่ยราคาวางมัน1,800เนาะราคาเนี้ย1,200 1,350ก็วางได้แล้วครับ คือมันจะเพิ่มมา1,350เนาะสำหรับ wave ที่ 2 ไม่ว่าคุณจะวางตัวเงินหรือไม่วางตัวเงินก็ตามนะ ก็คือการไม่วางตัวเงินเนี่ยมันจะ1,350แล้ว damage แม่งแรงกว่า ระยะแม่งก็โอเคกว่านะ แล้วก็เรื่องของการโจมตีเลยมันอยู่ที่ tier ด้วย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของstat base stat ทั้งหมดก็คือพื้นฐานของตัวละครเนาะ และอันนี้คือข้อดีคือเขาอาจจะตีแคบอะไรเงี้ยตัวใหม่ Donut Warrior แต่แม่งก็เป็นได้แค่ support นั่นแหละAnt King นี่วาง 1,000 แล้วโคตรเก่งเลย คือแม่งตีแบบถ้าอัพเต็มโคตรเก่งเลย แต่แม่งวางแค่1,000เดียวอะ ค่าวางถูกมาก คือในเวลาที่ผมมีอะตัวแม่งวางถูกหมดเลย ผมแบบงงเลยแบบเฮ้ยม็อบแม่งกากสุดเลยอะแต่แม่งวาง1,800อะคือมัน350ใช่ไหม1,350แม่งมันประมาณแบบว่า400แบบว่า450มันประมาณ450เลยครับ กับการที่แบบว่า แม่งแบบแพงแบบ แพงชี้เชี่ย แล้วตัวแม่งตีเบาชี้เชี่ยด้วย แล้วข้อดีแม่งก็ผมก็เลยบอกว่าตัวอื่นผมไม่รู้ว่ามันตีกี่ฮิตไง แต่น้องเขาตี4ฮิตตอนที่อัปเกรด8แล้วก็ขั้น EVO ขึ้นไปอีก อัพ EVO เต็มแล้ว EVO มาแล้วอะไรก็ไม่ได้ว่าใช่ไม่ใช่ว่าจะตีแรงนะครับ มันก็ตีเบากว่าตัวอื่นเยอะ ตีเบากว่าตัวอื่นเยอะ ผมเลยกลายเป็นว่า โอ้ยนะ ก็สุดๆไปเลยสำหรับ น้อง Mob Psycho ประมาณนี้ละกันผมมารีวิวตัวอวยก่อนที่แบบจะเลิกเล่นนะครับผมสำหรับ Anime Defender สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าใครชอบน้องเหมือนผมก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนะมันเป็นตัวที่เบียวที่สุดแหละ ผมจะชอบเล่นตัวละครเบียวๆเนาะ วันนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับเกมอื่นนะ Anime Defender อาจจะไม่ได้ลงนะ แต่ถ้าใครอยากให้ลงอยู่อะดูจนจบคลิปแล้วสามารถคอมเมนต์บอกนะว่าเออพี่เล่นต่อได้ไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะพูดคุยกันอีกทีในคอมเมนต์ละกัน วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย